ณเดชน์ออกงานแทนญาญ่า เหตุหวานใจติดโควิดรอบ 2 หยอดหวานคิดถึงมาก เพราะหวานใจอย่างญาญ่า อุรัสยา ติดโควิดรอบ 2 แต่มีงานอีเวนท์ที่รับเอาไว้ หนุ่มณเดชน์ คุกิมิยะ เลยต้องรับหน้าที่ออกมาแทนแบบกระทันหัน พร้อมอัปเดตอาการของญาญ่าให้ฟังว่า น้องเป็นโควิดรอบ 2 ปลอดภัยดี อาการดีขึ้นเยอะ คงเบื่อเพราะไปไหนไม่ได้ ผมก็คอยให้กำลังใจ คุยกันตลอดเท่าที่ทราบ ตอนนี้ญาญ่าคงจะกลับไปทำงานแล้ว ตอนที่ติดก็มีแคนเซิลไป 2-3 งาน แต่ว่าหลังจากนี้กลับมาคงต้องเหนื่อยหน่อย ส่วนตัวณเดชน์จริงๆ ก็ไม่เคยติดไปแล้ว แต่ที่บ้านมีสองหลัง ก็แยกตัวอยู่เงียบๆ ไป ไม่ทำให้ใครเดือดร้อน คิดถึงญาญ่าไหม มีโควิดมาคั่นกลาง ไม่เป็น ก็คิดถึงครับ